ที่โรงพยาบาลยันฮีใช่ไหมคะเออเฌอรีนมาพ่น
ไม่ฉันอยู่ที่ยันฮี
เออมาพ่นอะไรคะเนี่ยเขาเรียกพ่นอะไรรู้ไหม
มาพ่น
อืมพ่นให้หายใจสบาย ให้อะไรมันออกไป
น้ำมูก
น้ำมูกก็จะออกไปแล้วนี่ไหมวันนี้นอนกับย่าที่นี่นะ อืมเดี๋ยวคุณหมอตรวจนู่นตรวจนี่ก่อนนะคะอืม นี่ อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเลยแหละอืม
เดี๋ยวพี่ไปตามพ่อนะ ฉันนอนตรงนี้นะ
ได
ฉันน้อนกับย่า
นอนกับย่าแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไปตามพ่อแม่ให้นะ
ใช่เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ตามมาเนาะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ตามมานะ
อ่าเดี๋ยวคุณหมอก็มาเช็ค
พี่ไปตามพ่อก่อนนะ
ใช่ค่ะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวพี่มานะ
ใช่เราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเนี่ย อืม อืม
อยากไปดูแม่ อยากดูแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋ออยากดูแม่น้ำเจ้าพระยารอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่นยาเสร็จก่อนพ่นยาเสร็จแล้วเดี๋ยวย่าเอาให้นะคะ เดี๋ยวย่าพาไปดูนะคะ โอเค
โอ้แม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
เดี๋ยวพ่นยาให้เสร็จก่อน
นะเดี๋ยวไปดูนะ
เดี๋ยวย่าพาไป
อืมตรงนี้ตรงนี้ให้น้ำเกลือตรงนี้ตรงนี้ที่มือนี้ห้ามแกะใช่ไหมคะไหนขอดูหน่อย
น้องเกียวไหนอ่ะ
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงพักก่อนพักก่อน